ดำครับพี่น้อง ดอกงามๆ อยู่เนาะ
สมบูรณ์ดีแฮงจ้ะ มีดอกเดียวนะจ๊ะเนาะ
ครับพี่น้อง หามาก็ได้แกงแล้วครับมื้อนี้ กำลังได้แกงหนึ่งพี่น้อง เห็ดออกห่างแฮงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ ผู้ติดตามที่รับชมอยู่ทั่วโลกครับ วันนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากเมื่อวานบ่าวนัดบ่ได้มาพี่น้อง มื้อนี้มาก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับ เห็ดก็คือสิวายสิเบิดไปแน่พี่น้อง สิได้พอแกงบ่ดอกพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง สาวก้อยพ้อแล้วครับ
ดอก
เผิ้งเลือด เผิ้งขาลายครับพี่น้อง
ดอกยังสวยๆ อยู่เนาะจ้ะ
มื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ วันที่เท่าใดสาวก้อย
วันที่ 10 วันที่ 5 จ้ะ
วันที่ 5 บ่
วันที่ 5
วันที่ 5 ธันวาครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ เห็ดก็ห่างแน่พี่น้อง เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวมาแล้วพี่น้อง สองดอกงามๆ เลยพี่น้อง
งามๆ เลยเนาะจ้ะ
ออกห่างๆ แน่แล้วครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
จ้า
นี่ครับ เก็บมากำลังได้สองสามดอกพี่น้อง
จูมยังน้อยๆ อยู่เนาะจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า อากาศหนาวแฮงจ้ามื้อนี้ ยังเป็นสีสั่นๆ อยู่เนาะ ขนาดว่าสวยเติบ ดอกนึงจ้ะ
เริ่มเข้าหน้าหนาวมาแน่แล้วพี่น้อง หนาวมาหลายมื้อแล้วครับ เห็ดมื้อนี้ก็เริ่มวายเริ่มห่างไปแน่แล้วพี่น้อง ดินก็แห้งแน่ครับ ออกก็เสียงห่างแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดก็เริ่มวายไปแน่แล้วครับ เริ่มสิเบิดฤดูกาลเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง ตามหลักช่วงนี้ มันบ่มีเห็ดให้เก็บไปได้เนาะสาวก้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามันหนาวแล้วครับ ตามหลักช่วงนี้เห็ดสิบ่มีให้เก็บนะครับ แต่ก็ปีนี้บ่คือคุปีครับ
ดอกยังงามๆอยู่เนาะจ้ะ
ปีนี้ฝนฟ้ามันบ่เป็นตามฤดูกาลเนาะ พี่น้องดอกหนึ่งครับ
จ้า
จูมงามอยู่ครับ
งามอยู่จ้ะ
ออกกระซี่ห่างแน่เนาะสาวก้อยเนาะ
งามจ้ะ
ผมละดอกสองดอกครับพี่น้อง
มันแห้งแฮงเนาะ เห็ดก็เริ่มรังแตกแน่แล้วจ้ะ นี่จ้า นี่จ้าดอกนึง
ดินแห้งๆเนาะครับ เห็ดก็เลย จั่งใดเนาะ
ดอกน้อยๆเนาะจ้ะ
เห็ดเป็นเห็ดดอกหน่อยมันนี่ครับ
สีบ่ค่อยสมบูรณ์แฮงปานใดจ้ะ
ดอกบานแน่แล้วครับพี่น้องดอกนี้
บานแข็งเนาะจ้ะเนาะ
บานก็ยังบานงามอยู่ครับ
ดอกหนึ่งจ้า หลังจะเป็นแนวนี้เนาะจ้ะ
น้ำเพิ่นจะแตกเนาะ
เพราะว่ามันแห้งเนาะจ้ะเนาะ
ดำครับพี่น้อง จูมงามอยู่ครับ
งามๆอยู่จ้า
โอ้ยพี่น้องดอกนี่ ดอกน้อยแห้งครับ
เดี๋ยวจะโอ้ย มันว่าแม่นบ่แม่นเห็ดเนาะ
เป็นเห็ดดอกน้อยเนาะ ดอกนี้ก็ น้อยๆเนาะ
น้อยแฮงจ้ะ
เป็นเห็ดดอกน้อยครับพี่น้องโฮมเนี่ย
เห็ดกระแดงจ้ะ จ้ะเราเก็บมาเนาะ
นี่ครับพี่น้อง เก็บมาก็กำลังได้ทั่วก้นตาพี่น้อง
จุ่มดำๆเลยเนาะจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้าพี่จ้าดอกนี้ จุ่ม งามจ้า
แดงหน้าแดงฉ่ำครับพี่น้อง
ดอกยังงามๆเนาะจ้ะเนาะ
ดอกแข็งดอกงามดีครับ ดอกหนึงครับ
แข็งดีแฮงจ้ะ
วันนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมนะพี่น้อง เห็ดดินเห็ดเผิงรวมกันไปแน่ครับวันนี้
ดอกนึงจ้ะ จ้า
จุ่มงามเลยพี่น้อง
ดำๆเลยจ้ะสมบูรณ์ดีอยู่จ้ะดอก แดงนะจ้ะ
ครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
งามเลยจ้าดอกนี้ แข็งดีแฮงจ้ะ
เผิ้งไข่เผิ้งขาวครับพี่น้อง ยังได้มาออกดอกเดียวเนาะ
แข็งดีแฮงเนาะจ้ะ
ดอกยังงามๆเลยพี่น้อง เผิ้งไข่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ
บ่แม่นบ่แม่นพุ้นเด้จ้ะ
คือเป็นสีนี่เนาะ
หลังมันแตกจ้ะ มันถืกแดดหลาย
ดินแห้งเนาะ
จ้า ดินเพิ่นแห้งแฮง
โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ ดอกจนเปลี่ยนสีเนาะ หลังก็แตกๆ ครับ
แตกแฮงจ้ะ
เผิ้งดำครับพี่น้อง อู้ ดำอีหลีเนาะ ดอกนี้เนาะ
ดำแฮงเลยจ้ะ
ดำปื้อๆ เลยครับ
ดอกยังงามเลยเนาะจ้ะ โอ้ มันถืกแดดแฮงจ้ะ
นี่คือหมอกอยู่กลางทางเลยพี่น้อง แดงหนาแดงฉ่ำครับพี่น้อง
ขาเพิ่นใหญ่นะจ๊ะ
ดอกยังแข็งอยู่ครับ
แข็งดีแฮงจ้ะ ดอกแข็งๆ เด้อเลยจ้ะ ดอกน้อยจ้ะ นี่จ้า
โอ้ พี่น้อง ดอกนี่
แข็งอยู่เด้อจ้ะ
ดอกยังแข็งอยู่เนาะ ดอกยังแข็งยังงามอยู่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ดอกหลังแตกๆ เนาะจ้ะเนาะ
หลังเพิ่นอยากสีแตกๆ ครับ ดอกก็บ่ค่อยสมบูรณ์หรอกพี่น้อง ขาหน่อยๆ เรียวครับ โอ้ พี่น้อง ดอกนี่
ดอกดำๆ เลยเนาะ
ดอกดำเนาะ
ดำหั่นเด้อจ้ะ
หลังเพิ่นดำๆ ครับ
ก็บ่เห็น
ดอกนี้เอาได้บ่สาวก้อย ยังแข็งอยู่เนาะ
จ้า แข็งดีเนาะจ้ะ แต่ดอกจะแห้งๆ จ้ะ คุณบ่าวนัดดอกหนึ่งจ้ะ หลายดอกอยู่ตัวนี้จ้ะ แต่จะเป็นดอกเรียวๆ เนาะจ้ะเนาะ
ดอกหน่อยเนาะ
นั่นจ้า ดอกหนึ่ง แข็งอยู่จ้ะ
สาวก้อยทั้งหลายดอกนี้
เห็ดยามนี้ดอกอันน้อยๆเรียวๆเนาะจ้ะ
เห็ดบ่ถืกฝนเนาะ
สีแห้งๆออก
ดินแห้งๆครับ จูมงามอยู่พี่น้อง จูมนี่
ดอกดำๆเนาะจ้ะ หลังก็บ่แตกจ้า จูมหนึ่ง ดำแฮงจ้ะจูมนี่ แดงๆเลยเนาะจ้ะ
ดอกยังแข็งอยู่เลยพี่น้อง
งามอยู่จ้ะ
ของห่างคือกันนะครับ ดำดอกนึงครับพี่น้อง
เกิดดอกเดียวเนาะจ้ะ
หอมละดอกสองดอกครับ เห็ดออกห่างแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องดอกนี้สมบูรณ์แฮงครับ
พี่น้อง ขาจ้ะ
ขาก็ใหญ่เนาะ ดอกงามครับ เผิ้งดำครับพี่น้อง ดอกนี่งามอยู่เนาะ
สมบูรณ์ดีแฮงจ้ะ แต่เห็นดอกเดียวเนาะจ้ะเนาะ
นี่ครับพี่น้อง หามาก็ได้แกงแล้วครับมื้อนี้ กำลังได้แกงหนึ่งพี่น้อง เห็ดออกห่างแฮงครับ หลังแหล่หน้าแหล่ครับพี่น้อง ออกห่างๆคือกันครับเห็ด
ห่างๆจ้ะ
หอมละดอกสองดอกครับ
แต่ว่าดอกแข็งดีเนาะจ้ะ
ดอกแข็งดอกงามครับ
ดอกมันจ้ะ
ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้สีม่วงๆเนาะ
เป็นอีกพันธุ์หนึ่งต่างหากเนาะจ้ะ
ดอกหนึ่งครับ
หลังแตกคือกันเนาะจ้ะ
สองดอกครับพี่น้องอยู่นี่
จูมเนาะจ้ะ
ดอกงามๆไหมครับ
จูมสวยๆเลยจ้ะ จ้า
นี่อีกพี่น้อง บานงามอยู่ครับ บาน
บานแข็งจ้ะ แข็งดีจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ นี่จ้ะ ดอกนึง นี่ดอกนึงเด้อบ่าวนัด
ยังจูมงามเลยเนาะ
จูมงามเลยจ้ะ มีสองจูมบ่าวนัด ดอกแข็งๆเลยเนาะจ้ะ
ดอกอันนี้สีออกกันชมพูเนาะ เบิ่งทีละพี่น้อง
ดินแห้งเนาะจ้ะ
หลังเพิ่น
แตกเป็นแตกเลยจ้ะ
เหลือแต่ดอกสิปีนขึ้นเนาะ
จ้า ดอกนี้งามเลยจ้ะ ดอกเป็นสีแตกๆเนาะจ้ะ
หลังแตกๆเนาะ
แต่ว่าแข็งดีแฮงเด้อจ้ะ
เฮ็ดบ่ถือคน ดอกแข็งดอกงามอยู่พี่น้องหลังแตกๆครับดอกนึงครับ
แข็งดีจ้ะ
เอาได้บ่ละซอกกอย แข็งอยู่เนาะ
ดอกแข็งดีเด้อจ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ
ดอกดำๆหน่อยๆเนาะ
หลังก็แตกๆเนาะจ้ะ
ดอกน้อยๆดำๆด้วยพี่น้อง
จูมงามแฮงจ้ะ
ครับพี่น้องก็เดินทางฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วครับ ผลงานมื้อนี้ก็ได้อยู่พี่น้อง เคิ่งตาอยู่ครับ นี่ก็สิเป็นเห็ดดินรวมก็มีพี่น้องเห็ดเผิงเลือดเผิงขาลายครับ เป็นเห็ดลังแหล่นาแหล่เห็ดแดงนา เผิงดำก็ 3-4 ดอกพี่น้องหมานอยู่ครับ เห็ดก็เริ่มว่ายเริ่มเบิดไปแน่แล้วพี่น้องเพราะว่าก็เขา เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ตามหลักช่วงนี้เห็ดสิบ่มีแล้วพี่น้อง แต่บ่าวนาจะมาหาเก็บหาเล่มก็ พอได้แกงอยู่ครับ มีก็มีห่างๆแล้วพี่น้อง ออกบ่หลายครับเริ่มห่างแน่แล้ว พี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดไปนำในเด้อพี่น้อง พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเฮาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่5 ธันวาคมพ.ศ. 64เนาะซอกอย
จ้า
เห็ดก็ห่างแน่พี่น้อง เล่มเอาก็พอได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ สุดท้ายนี้ก็ สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้อง บ่าวนัดกับสาวกอยก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ